อย่าซื้อที่นี่ ถ้าคุณไม่อยากได้บ้านพรีเมียม ทำเลดีที่สุด มาพร้อมกับส่วนกลางสุด Exclusive ที่ทำให้ทุกวันของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพราะที่นี่คือสารินลิฟวิ่งบ้านจั่น โครงการบ้านเดี่ยวสไตล์อังกฤษ ทำเลติดถนนใหญ่ เดินทางสะดวก แปด นาทีก็ถึงเซ็นทรัล พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ฟิตเนสกว้างๆ ห้องรับรองขนาดใหญ่ ชมวิวสวนสาธารณะ feel เขาใหญ่ Highlights คือสระว่ายน้ำไวท์โพลให้คุณว่ายน้ำแบบชิวๆเป็นส่วนตัวกว่าที่คุณคิด บ้านพรีเมียมสไตล์อังกฤษ feel เหมือนได้อยู่อังกฤษขนาดนี้ ราคาเริ่มต้นเพียง สองจุดแปด ล้าน ก็ได้ฟังก์ชันจัดเต็ม สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ บนพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร สารินใจใหญ่ส่งท้ายปีนี้ได้ส่วนลดกว่า สามแสนห้าหมื่น บาท ฟังไม่ผิด เพราะสารินเราลดให้จริงๆกว่า สามแสนห้าหมื่น บาท และยังได้ลุ้นรับ ไอโฟน สิบเจ็ด ฟรีอีกด้วย พิเศษกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ อยู่ที่นี่มีแต่ได้กับได้ ให้สารินลิฟวิ่งบ้านจั่นตอบโจทย์ชีวิตที่ใช่สำหรับคุณ